พอร์ตลงทุนจะโตเราต้องโกอินเตอร์ ภายหลังฟื้นตัวจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ดัชนีหุ้นไทยก็ขึ้นไปทดสอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุด แต่หลังจากนั้นก็แกว่งตัวลงต่อเนื่อง ส่วนทางภาพรวมดัชนีหุ้นโลกในหลาย ๆ ประเทศที่ต่างขยับวิ่งทำ All Time High จะเป็นการดีกว่าไหม ถ้าเรากระจายการลงทุนไปยังภูมิภาคอื่น ๆ ต้องโกอินเตอร์เพื่อให้พอร์ตลงทุนจะได้เติบโตครับ เหตุผลก็มี สาม ข้อหลักด้วยกันครับ หนึ่ง เพิ่มโอกาสสร้างผลตอบแทนที่มากกว่า อย่างเช่นถ้าเน้นลงทุนในหุ้นก็มีหลักทรัพย์ชั้นนำทั่วโลกมากกว่า หนึ่งหมื่น บริษัทให้เลือกลงทุนให้ได้จัดพอร์ตครับ ข้อที่ สอง ก็คือเพิ่มทางเลือกการลงทุน เนื่องจากมีหลากหลายสินทรัพย์ในการลงทุนต่างประเทศ พอนอกจากหุ้นแล้ว เรายังสามารถเลือกลงทุนในสินทรัพย์อื่น อย่างเช่น ตราสารหนี้ ทองคำ น้ำมัน เป็นต้นครับ และข้อที่ สาม เป็นการกระจายความเสี่ยง จากการลงทุนได้ทั่วโลก สามารถลงทุนได้หลากหลายภูมิภาค หลากหลายธุรกิจ ภูมิภาคนี้แย่ก็โยกไปภูมิภาคที่แย่น้อยกว่า หรือว่าดีกว่าธุรกิจนี้ดีก็โยกมาได้ครับ ขอยกตัวอย่างตลาดหุ้นประเทศที่พัฒนาแล้วอย่างสหรัฐกับยุโรปนะครับ ฝั่งสหรัฐมีกลุ่มหุ้นที่เรียกกันว่าหุ้น เจ็ด นางฟ้า ได้แก่ Apple Amazon Alphabet Meta Microsoft Nvidia และ Tesla ซึ่ง Market Cap ของทั้ง เจ็ด บริษัทรวมกันมีมูลค่าถึงครึ่งหนึ่งของ จี ดี พี สหรัฐ ฝั่งสหรัฐมีหุ้น เจ็ด นางฟ้าแล้ว ส่วนฝั่งยุโรปก็มีกลุ่มหุ้นขนาดใหญ่ที่ให้ผลตอบแทนโดดเด่นเช่นกันครับ โดยเรียกหุ้นกลุ่มนี้ว่ากาโนล่ากาโนล่าเป็นการรวมหุ้นชื่อดังอย่าง จี เอส เค Roche เอ เอส เอ็ม แอล Nestle Novartis Novo Nordisk L'Oreal แอล วี เอ็ม เอช AstraZeneca เอส เอ พี และ Sanofi รวมทั้งหมด สิบเอ็ด บริษัท Market Cap คิดเป็นสัดส่วนถึง หนึ่ง ใน สี่ ของดัชนี Stoxx หกร้อย ผลตอบแทนของหุ้นในกลุ่มกาโนล่าก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ากลุ่มหุ้น เจ็ด นางฟ้าของฝั่งสหรัฐเลย โดยภาพรวมดูดีกว่าฝั่งสหรัฐด้วยซ้ำ แถมผลตอบแทนในช่วง หนึ่ง ปีย้อนหลังก็ยังสูงถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหนือกว่าดัชนี Stoxx หกร้อย ที่ทำได้ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลาเดียวกันครับจากตัวอย่างหุ้นเจ็ดนางฟ้าของสหรัฐและแกโนล่าของยุโรปเห็นกันแล้วใช่ไหมครับว่าบนโลกใบนี้มีโอกาสให้ลงทุนอยู่เสมอขึ้นอยู่กับเรานะครับว่าจะคว้าโอกาสเหล่านั้นหรือไม่ พอร์ตลงทุนจะโต เราต้องโกอินเตอร์